เอ็มบัปเป้ฉลองปลอกแขน กัปตันทีมฟุตบอลฝรั่งเศส รับไปเลยครับ สี่ประตูต่อสองรอบคัดเลือก ฟุตบอลยูโรมาแฮวันนี้ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเราก็เพิ่งทำคอนเทนต์ว่า เฮ้ย เอ็มบัปเป้เนี่ยนะเขาเพิ่งจะได้รับปลอกแขนไปนะ ก็คือปลอกแขนกัปตันทีม ที่เดี๋ยวเราจะเริ่มกันก็ในช่วงช่วงนี้แหละที่บอกไปก็คือเออฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็เรียบร้อยแล้ว และก็จัดการชัดเจนเลยฝรั่งเศส จัดการเนเธอร์แลนด์ไป สี่ ประตูต่อสองใน เอ้ย ขออภัย สี่ ประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลเอ่อยูโรรอบคัดเลือกนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของรายละเอียดข้างในกันดีกว่า ในส่วนของการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกกลุ่ม บี ก็นัดแรกนะจ๊ะเป็นทีมชาติฝรั่งเศส ทำศึกกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ก็วันนี้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นอย่างฝรั่งเศสใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง อ่าเอ็มบัปเป้ก็ประเดิมบทบาทเลยจะเป็นกัปตันทีมคนใหม่อย่างที่ลุงเขาบอกไป ประสานหน้าเรียบร้อยประสานเลยนะ ประสานงานเลยนะเดินหน้าคิงเลโกมอน แล้วก็แรงดอโคโลมูอานี ด้านผู้มาเยือนในระบบ สี่ สาม สาม ของเอ่อเฟอร์จินฟานไดเฟอร์จินฟานไดคุมแนวรับ เมอร์ฟิสเดอะปายกับสตีฟเบนฮาร์ลากตุ้งตะข่ายเรียบร้อย โอ้โหถามว่าลุงเข้าใจไหมกูพุ่งตรงนะกูอ่านไปกูยังไม่เข้าใจเลย อะไรก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเอ็มบัปเป้นะนะจ๊ะเป็นเอ่อบทบาทใหม่ก็เป็นกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสนั่นแหละเรียบร้อยแล้วก็ประสานงานกับกองหน้ากับอีกคนนึงแล้วก็เป็นสองคน แค่นั้นเอง เรื่องมันแค่นี้แหละ นะเดี๋ยวใครยิงเข้าไปบ้างเดี๋ยวไปดูกันทีนึงงงปะล่ะงงปะล่ะพูดกันงงกูอ่านอยู่ยังงงเลยมา ในส่วนของการแข่งขันพบมาว่าทีมทัพตาไก่ทัพตาไก่คืออะไรฝรั่งเศส มันก็บอกฝรั่งเศสกับฝรั่งเศสตาไก่กับตาไก่แม่งเดี๋ยวแป๊บนึงฝรั่งเศสเดี๋ยวนึงตาไก่บางทีคนงงนะคนที่ใช้ชีวิตใหม่ๆในการในการดูฟุตบอลนะงงกับชีวิตไปเลยนะถึงขั้นแบบนี่มันอะไรกันครับเนี่ย <laughs> อย่างนี้เลย มา อ่ะอย่างที่บอกจ้ะก็ฝรั่งเศสเอาชนะไปได้อย่างขาดลอยเลยสี่ประตูต่อศูนย์เพราะว่าได้เอ่อได้ประตูจากอองตวนกรี เอ่ออองตวนกริสมันนาทีที่สองเลยจ้ะเริ่มต้นนาทีที่สองก็จัดการไปเป็นที่เรียบร้อยเลย แล้วก็ไดโยอูปาเมกาโนนะจ๊ะนาทีที่แปดแล้วก็เอ็มบัปเป้เหมาอีกสองลูกในนาทีที่ยี่สิบเอ็ดกับแปดสิบแปดเรียกว่าเออครึ่งแรกยิงไปสามประตูต่อศูนย์เลย แล้วก็อีกทีนึงก็คือเอ็มบัปเป้ยิงไปก่อนจบ เก้าสิบนาทีคือนาทีที่แปดสิบแปดเก็บสามคะแนนไปก่อนเลยได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว ในส่วนของเอ่อ ตารางเขาเรียกอะไรนะ คะแนนยังไม่พูดแล้วกันนะ เพราะว่ามันยังมีการแข่งกันอยู่อีกเรื่อยๆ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 เลยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบ รอไปก่อนรอไปก่อนนิดนึงอามจะพูดยังไงดีล่ะ พูดสักนิดนึงก็ได้นะสรุปให้สักนิดนึงนะนิดเดียวพอนะนิดเดียวนะในส่วนของกลุ่มนี่อะไรกลุ่ม B นะกลุ่ม B กลุ่ม B ตอนนี้เลยอันดับที่หนึ่งก็จะเป็นฝรั่งเศสเก็บได้สามคะแนนแหละประตูได้เสียตอนนี้ก็คือได้ไปสี่ประตูแล้วเพราะว่ามันเพิ่งนัดแรกไงแข่งกันนัดแรกไงนัดแรกจริงอันดับที่สองกรีซนะจ๊ะได้สามคะแนนเหมือนกันแต่ว่าประตูได้เสียอยู่แค่สามประตูเท่านั้นเองอันดับที่สามไอร์แลนด์ศูนย์ศูนย์อยู่อันดับที่สี่ ยิบรอลตานะจ๊ะศูนย์แต่ว่าลบไปสามก็เรียกแสดงว่าไอร์แลนด์เนี่ยยังไม่ได้เตะกับใครเลยนะจ๊ะแล้วก็อีกอันหนึ่งเนเธอร์แลนด์จ้ะอันดับที่อันดับที่ห้าอยู่อันดับที่ห้านะจ๊ะศูนย์คะแนนจากประตูได้เสียติดลบสี่ประตู โอเคอันนี้คือกลุ่ม B นะจ๊ะก็มีทั้งหมดห้าอันดับไอร์แลนด์ยังไม่เตะกับใครนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอร์แลนด์ไปเตะตอนไหนก็ว่ากันไปดูว่าใครจะได้ในส่วนของเข้ารอบในส่วนของรอบคัดเลือกอันนี้ อ่ายังมีในส่วนกลุ่ม E เล่าให้ฟังอีกนิดนึงนะอันนี้เสริมเข้าไปในกลุ่ม E นะจ๊ะก็เรียกว่าอันดับที่หนึ่งหมู่เอ่อสาธาสาธารณรัฐเช็ก ได้ไปละสามคะแนนก็ได้มาสอง สองประตู สองประตูอ่าอันดับที่สองหมู่เกาะเฟโล กับอันดับที่สามมอนโดวาได้เป็นหนึ่งประตูได้เป็นหนึ่งคะแนนทั้งคู่เพราะทั้งคู่เสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วก็อันดับที่สี่อัลเบเนียเนี่ยยังไม่มีคะแนนนะจ๊ะยังไม่แข่งกับใครอันดับที่ห้าโปแลนด์โปแลนด์ก็แพ้สาธารณรัฐเช็กไปสองประตูก็ไปได้อยู่ที่ศูนย์คะแนนอันนี้ท่านถึงบอกว่ายังไม่ค่อยอยากบอกเท่าไหร่ไง คือว่ามันเพิ่งแข่งกันไปคนละนัดสองนัดมันยังไม่ได้กินมันมันยังไม่ได้เห็นอะไรเท่าไหร่อะเนาะแต่ว่าก็เดี๋ยวจะพยายามเล่าไปก่อนอีกนิดนึงเรียกว่าถ่วงเวลาอันดับที่เจ็ดเอ่อกลุ่มที่กลุ่มกลุ่ม F นะจ๊ะกลุ่ม F นะจ๊ะอันดับที่หนึ่งก็เป็นออสเตรเลียได้สามคะแนนดูได้เสียก็คือสามประตูอันดับที่สองเบลเยียมสามคะแนนเหมือนกันได้สามประตูเหมือนกันเอสโตเนียยังไม่ได้แข่งกับใครอยู่อันดับที่สามนะจ๊ะอันดับที่สี่อาเซอร์ไบจานศูนย์คะแนนจากติดลบไปสามประตูอันดับที่ห้าสวีเดนก็ติดลบไปสามประตูเช่นเดียวกัน นะจ๊ะในส่วนของอ่ากลุ่มสุดท้ายแล้วพอแล้วกูถ่วงเวลาพอละ กลุ่ม G กลุ่ม G อันดับที่หนึ่งก็คือเซอร์เบียนะได้มาสามคะแนนได้สองประตูนะจ๊ะอันดับที่สองมอนเตเนมอนเตเนโกรนะจ๊ะได้สามคะแนนเหมือนกันนะจ๊ะ ประตูได้เสียมีหนึ่งประตูนะจ๊ะอันดับที่สามฮังการียังไม่ได้เตะกับใครก็เดี๋ยวรอดูกันก่อนนะอันดับที่สี่บัลแกเรียอ่าอันนี้ โยเกิร์ตอร่อยอืมไม่เกี่ยวบัลแกเรียตอนนี้ศูนย์คะแนนนะจ๊ะอันดับที่สี่ติดลบไปหนึ่งประตูเพราะแพ้แพ้อันดับที่สองมอนโตเนโกมาอันดับที่ห้าลิทัวเนีย ศูนย์คะแนนจากติดลบสองประตูเพราะว่าแพ้เซอร์เบียมานั่นเองโอเคนี่ก็เป็นเรื่องราวในส่วนของฟุตบอลโลกแต่ว่าในส่วนของตารางยังไม่ต้องรีบบอกหรอกนะเพราะว่าคะแนนยังไม่ได้เห็นกันชัดเจนแค่ไหนยังไม่ต้องมาวิเคราะห์กันขนาดนั้นวันนี้ไปละพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ไปละบดี